ฮัลโหลทุกคนพจจิลงสนามครับ วันนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่ง EP ที่โคตรจะตื่นเต้นเลย เพราะว่าพจจิมาลงสนามที่ปทุมธานีสเตเดียม และต้องบอกว่าเป็นคู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ที่ 6 ของไทยลีก1เลยก็ว่าได้ครับ เพราะวันนี้ บีจี ปทุมยูไนเต็ดเจ้าบ้าน จะรอต้อนรับการมาเยือนของการท่าเรือ FC เป็นยังไงล่ะ แค่พูดชื่อทั้ง 2 ทีมนี้แล้วรับประกันความมันความดุเดือดของเกมอย่างแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้พจจิจะได้ exclusive สุดๆ ด้วยการไปติดขอบสนามปทุมธานีสเตเดียมเลยนะ ใกล้ชิดกับแมตช์การแข่งขันมากๆเลย เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศความมันของเกมนี้มาฝากอย่างแน่นอน แต่ที่สำคัญครับ ภายในบริเวณสนามก่อนเกมการแข่งขัน ถ้าเพื่อนๆมาดูฟุตบอลไทยลีก เราจะรู้อยู่แล้วว่าจะมีบูธทำกิจกรรมร่วมสนุกอย่างมากมาย และวันนี้ครับ มีบูธของ AIS มาด้วย บูธ AIS จะคึกคักดีดาแค่ไหน และจะมีคนมาร่วมทำกิจกรรมมากแค่ไหน ของแจกจะเป็นอะไรไปตามพจจิลงสนามกันไปเลย โอเคครับ ตอนนี้พจจิเข้ามาภายในบูธต่างๆ รวมถึงซุ้มขายของแล้วนะ และตอนนี้พจจิกำลังจะเดินไปที่บูธของ AIS Hello คุ้นๆนะ
สวัสดีพี่พจจิค่ะเป็นไงคะร้อนไหมคะ
จะเป็นลมแล้ว
จะเป็นลมละ
ร้อนนะ เดี๋ยวได้
ก่อนเดี๋ยว
อ่ะเจอน้องแยมโรพอดีเขาเป็น Rabbit Girl นะครับ และตอนนี้เดี๋ยวพจจิจะกำลังไปที่บูธของ AIS จะมีกิจกรรมอะไรแล้วจะคึกคักแค่ไหนเอาไป
สวัสดีค่ะ ใช่แล้วบุ๋มบิ๋มนะคะ วันนี้มาอยู่เป็นตัวแทนของบูธ AIS 5G ค่ะ วันนี้เรามีกิจกรรมถึง 4 กิจกรรมด้วยกัน บรรยากาศก็จะอบอุ่นอบอุ่นนิดนึง <laughs> ซึ่งกิจกรรมนะคะ ด้านหลังบุ๋มบิ๋มก็จะมีนี่เลยเตะบอล ใครที่บอกว่าอยากมาลองเตะบอลมาเตะได้เลยที่บูธของ AIS ค่ะ หรือว่าด้านนี้ที่แบบว่าคนเยอะๆ เพราะว่าใครที่ใช้ AIS ค่ะนำ point มาแลก1 point แล้วเลือกรับได้เลย จะเป็นเครื่องดื่มแบบสิงโซดาซ่าๆหรือจะเป็นไอศครีมน้องอุ่นใจก็ได้ แล้วก็ใครที่มีแอปพลิเคชัน AISPLAY นะคะ สามารถเอามาโชว์ให้กับเจ้าหน้าที่หรือมาโชว์ให้บุ๋มบิ๋มก็ได้ รับกระบองลมไปเลย 1 อัน
สวัสดีค่ะ พวกเรา Rabbit Girl นะคะ
และบิดเฟิร์นค่ะ
Rabbit จินนี่ค่ะ
และบิดเนมค่ะ
ค่ะก็วันนี้บรรยากาศดีมากนะคะ เป็นการพบกันระหว่าง BGPU กับท่าเรือ เพราะฉะนั้นได้ข่าวเมื่อวานใช่ไหมดูข่าวแล้วเขาบอกว่าฝนจะตกเธอพายุจะเข้า
ใช่ค่ะแต่ว่าวัน นี้คืออากาศเป็นใจมากไม่ร้อนด้วย
ใช่แล้วก็คนเยอะมากๆเลยค่ะ
ก็วันนี้นะคะ พวกเราเต็มที่แล้วก็พี่ๆนักแข่งเนี่ยเต็มร้อยแน่นอน
ใช่ตะกี้เห็นแบบตอนนักเตะเดินมา มีแต่คนมากรี๊ดนะคะ
ใช
ไม่ได้กรี๊ดเรานะกรี๊ดนักเตะ
่ ใช่ค่ะ ก็วันนี้นะคะก็สนามคึกคักนะคะ ใครที่อยากจะมาเชียร์นะคะ ก็มากันเยอะๆนะคะ แล้วก็มาเจอกับพวกเราได้ที่สนามนะคะ
ใช่ค่ะ ของกินอร่อยด้วยนะคะ ฝากพี่ๆมาเชียร์กันเยอะๆนะคะ
เป็นไง ได้เสื้อกั๊กเขียวด้วย exclusive แค่ไหน การใส่เสื้อกั๊กเขียวแสดงว่าสามารถลงไปข้างสนามไปจับไปแตะนักฟุตบอลได้ทั้ง 2 ทีมนะ แต่ตอนนี้พจจิยังไม่ไปข้างสนามครับ เพราะจะมาร่วมเชียร์กับแฟน BG ปทุมยูไนเต็ดที่โซน S ซึ่งแน่นอนว่าโซน S จะมี The Rabbit Girl เชียร์อยู่ที่ฝั่งนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพจจิจะเก็บภาพบรรยากาศทั้งหมดทางกองเชียร์ BG ปทุมยูไนเต็ดรวมถึง The Rabbit Girl จะน่ารักขนาดไหนและวันนี้จะได้ยิ้มแป้นเต็มที่หรือเปล่า โอเค 45 นาทีแรกกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวโมจิจะพาเพื่อนๆทุกคนไปดูเกมคู่บิ๊กแมตช์ไทยลีกประจำแมตช์ที่ 6 บีจีปทุมยูไนเต็ดพบกับการท่าเรือใน 45 นาทีแรก ไปกันเลย สมแล้วครับที่เป็นคู่บิ๊กแมตช์ไทยลีกประจำ matchday ที่ 6 นะ เพราะว่าผลัดกันรุกผลัดกันรับ และก็เป็นทางบีจีปทุมยูไนเต็ดครับ ที่สามารถควานหาประตูขึ้นนำไปก่อนจากการโหม่งจ่อๆของสุรชาติสารีพิมพ์แต่ว่าก่อนที่ BG จะนำนั้นก็มีเหตุการณ์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการได้จุดโทษของการท่าเรือ แต่ยิงไม่เข้าครับชรานนท์จอมเซฟจุดโทษเซฟได้อีกครั้งหนึ่ง และก็มีจังหวะที่วาริศนั้นหลุดเข้าไปเหมือนโดนดึง แต่ผู้ตัดสินบอกว่านอกกรอบเขตโทษนะจ๊ะ ยังไม่ใช่ในกรอบเขตโทษเพราะฉะนั้นบีจีปทุม7เลยไม่ได้จุดโทษนะครับ สมแล้วครับที่เป็นการแข่งขันที่ดวลกันอย่างดุเดือดระหว่างบีจีปทุมและการท่าเรือ FC นะครับ เดี๋ยว 45 นาทีหลัง การท่าเรือของไอซ์เดกรามาจะแก้เกมมาได้ดีแค่ไหน หรือสุภชัยคมสินครับ จะหาวิธีเผด็จศึกการท่าเรือได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดใน 90 นาที รอติดตามกันต่อในครึ่งหลังนะจ๊ะ โอเคครับ สรุปคือ BG ปทุมยูไนเต็ดก็สามารถเอาชนะการท่าเรือไปได้ 2-0 ปกติแล้วผมจะสรุปคลิปด้วยตัวเอง แต่วันนี้มีน้องแยมโล
เย้ สวัสดีค่ะ
ดีใจไหม BG ชนะ
นี่วันนี้ดีใจมาก ๆ เลยนะคะเพราะว่า
อ่าฮะ
BG ชนะแล้วก็แข่งกันที่บ้านของเราด้วยค่ะ
ครับ
สำหรับผลการแข่งขันวันนี้เดี๋ยวเราเดินไปด้วยนะคะก็
จ้ะ ได้ไป
วันนี้เนี่ยก็เป็นนักเก่งของเรานะคะ
BG
นักเก่งของเราศิรชาติสารีพิมพ์ก็ยิงไป
ครับ
2 ประตูเลยค่ะทำให้วันนี้
อือหือ
BG ปทุมเราเปิดบ้านเอาชนะการท่าเรือไป 2-0 ค่ะ
สบายสบายเป็นไงช่วงนี้มั่นใจขึ้นไหมหลังจากที่ BG คืนฟอร์มเก่งได้แล้วน้องยำโร
โอ้โห หลังจากที่พี่เจบอกว่าเราไม่ใช่กระต่ายไฮโซแต่ว่าเราเป็นหมาล่าเนื้อ
อ่ะ เราทำตัวไฮโซปะเนี่ย
เรา
เราและบิดไฮโซปะเนี่ย
ไม่ไฮโซ เพราะว่าเราเป็นหมาล่าเนื้อตลอดเวลาเหมือนกัน
อ่า อ่า
ก็บอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยเชื่อว่าแบบเห็นกำลังใจขวัญและกำลังใจของนักเตะกลับมานะแล้วก็มองเห็นถึง
อ่าฮะ
passion ความทุ่มเทความขยันของนักเตะรู้สึกว่าถ้าเล่นแบบนี้เจอใครก็ได้
อือฮึ อือฮึ อืม
ไม่กลัวมาเลยใช
มาเลย มาเลยแต่ไม่ใช่คริสตัลพาเลซก็พอ
่ อย่าไปยุ่งกับเขา
อ๋อคนละลีกโทษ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 
คนละลีกค่ะแล้วยิ่งเวลาที่เตะในบ้านเราอ่ะเราก็ยิ่งมีความมั่นใจเพราะว่าแฟนบอลเยอะมากๆวันนี้แฟนบอลหมื่นกว่าคนแล้วก็อบอุ่นมากๆเชื่อว่านักเตะรับรู้แล้วก็สัมผัสได้แน่นอนค่ะ
อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ อืม อ่า แฟนบอลหมื่นกว่าคนมาดูและบิดเกิล
มาดูนักเตะ
อ๋อ แล้วเตะ สัก 5,000 แหละสัก 5,000แหละ
มาเชียร์บอลมาเชียร์บอล
อ่ะโอเค
มาดูเราสัก100 คนก็พอใจละ
อันนี้ขออีกหนึ่งคำถาม
ค่ะ
ตอนที่มีข่าวออกมาบอกว่าคุณประวินเนี่ยได้ประกาศลาออกตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
หุยใจหาย
อ่า
ใจหายเลยนะรู้สึกแบบว่า
ห้องพักอยู่ไหนเนี่ย
เอาเปล่าไฟมันอยู่นี่ไง
อ่าอ่าอ่า
คือแบบใจหายค่ะรู้สึกว่า
ต่อ อ่า
เหมือนเขาคือเหมือนเป็นคุณพ่ออ่ะ
อืม
เหมือนเป็นคุณพ่อของเราทุกคนเลยก็เหมือนดีแบบว่าพ่อบอกว่าพ่อจะไปต่างประเทศเราไม่กลับอย่างเงี้ยเราก็แบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันขาดที่พึ่งทางใจช็อกเหมือนขาดที่พึ่งทางใจไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะเราก็คิดถึง
อ่าอ่า ช็อกเหมือนกัน อืมอืมอืม อ่า ครับ
คุณประวินตลอดแล้วก็คิดว่าวันหนึ่งเขาต้องกลับมาค่ะ
อืมอืม ก็ยังเชื่อว่าเขาคง วนเวียนแล้วก็มองสโมสร่นี้อยู่ตลอดเวลาเนาะ
ใช คือจริงๆเขาดูอยู่ห่างๆอยู่แล้วแน่นอนนะคะแต่เขาแค่อยากจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของสโมสรเราอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม และตอนนี้มันก็เปลี่ยนแปลงไปบ้างแล้ว
เปลี่ยนแปลงไปมากๆเราเชื่อว่า
ด้วยฟอร์มการเล่น
ใช่ค่ะเราเชื่อว่าคุณประวินรับรู้แล้วก็เห็นทุกอย่างรับรู้แล้วสัมผัสได้แน่นอนค่ะ
อ่า อ่า ตอนเนี้ยโค้ชจิเชื่อว่าแฟนๆกระต่ายบ่ายหน้าหนีไปแล้วอยากให้น้องยำโลชวนกลับมา เชียร์หน่อยที่ปทุมธานีสเตเดียมครับ
ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนมั่นใจนะคะ แล้วก็ยังรักสโมสรเหมือนเดิมนะ อยากให้แฟนๆเนี่ยมาเชียร์กันเยอะๆ ทุกครั้งที่แฟนบอลเยอะ นักเตะสัมผัสได้แล้วนักเตะเขาสู้เต็มที่จริงๆตอนนี้นะ แล้วก็มาเชียร์กันทุกๆแมตช์เลยค่ะ โดยเฉพาะแมตช์ที่เตะที่บ้านเรานะคะ แล้วก็มาเจอกับพวกเราและบิดเกิลด้วยค่ะ
และบิดเกิลยังไม่ท้อเลย
ใช่
แฟนบอลจะท้อได้ยังไง
อย่าเพิ่งทิ้งกัน กลับมาก่อน
โอเค แล้วเจอกันใหม่ในพจจิลงสนาม EP หน้านะจ๊ะวันนี้ให้น้องยำโรปิดคลิปไปเลย
บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ มาแล้วยังดีกว่ามาช้า ให้มา